สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ ในน้ำช่วงน้ำลดนะครับ
ออกไม่ได้
ก็จะมี การหาปลานะครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่าการที่เขาหาปลาใช้วิธีกระบวนการแบบไหนนะครับ อันนี้คือ การหาปลาโดยการทอดแหนะครับ จะมีคุณลุงนะครับ
โอ้เสียป้าว่ะตาย มึงจะปล่อยให้ตายไง
เอาละครับ
โอ้โห ลงไปงมเลยดีกว่ามั้ง ปล่อยแห่
ที่ลุงได้ทอดไปแล้วนะครับนู้นสองคนรออยู่นะครับ แล้วก็ ลงข่ายนะครับ ดูว่าจะติดไหมครับ คนเยอะนะครับ อันนี้เป็นหมายบ่อเก็บน้ำธรรมชาตินะครับ
ปลาไหลก็ไม่ออกไปแล้วเหรอ อีปืนสีส้มมันอ่ะ นู่นไอ้ตัวที่มันโดดไปหน้าปืนสีส้ม ไอ้ตัวใหญ่อ่ะ
ไม่มีตัวเข้าไปเนี่ยสองตัว เนี่ย
ไอ้ตัวใหญ่โน่นมันโดดไปเลยอีพืชนั้นไป
นี่ออกนู่นเลย
นู่นไอ้พืช ยังไม่ออกสีส้มหรอก โอ้ยตะเพียนเนี่ย ตายมานั่งรอยยางให้เมื่อยกูยังไม่เห็นทอดนะโก
นี่มางมแล้ว นี่ลุงจะมางมแล้วตอนนี้มีให้เม็ดนะครับ
ไหนไม่รู้ไหนบน
ฮะ
ก็น่าในแห่แกน่ะ
เนี่ย เม็ดตรงหน้ามึงเนี่ย
นี่จะงมแล้ว
อืม
เลยออกไปหน่อยดิ บุ๋ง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 อยู่กับที่นะ ตายแล้วหัวกัดแล้ว เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ย ตัวใหญ่ว่ะ ดูดิเม็ดมันใหญ่จัง
ตัวแล้วเปียก
เลยออกไปหน่อยนิด
โอ้ยหายน้ำทางนั้น
ออกไปข้างหน้าหน่อย
โอ้โหเหี้ย
แหละ แหละ
ของมันเริ่มเลย
ตรงนั้นแหละ
ไหน
ตรงนั้นแหละตรงที่มึงแหละ
นั่นแหละข้างหน้าแกแล้วแหละ
งมแล้วนะครับ
โยทางนั้นเนี่ยดูแล้ว อยู่ว่า
ไอ้ว่าย
ไอ้หวาย
เออเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเม็ดพุ่งไปพุ่งมา
ได้แล้วตัวครับ
โอ้ชิบหายน้ำกองบานเลย
ก็เห็นมันวิ่งไปก็วิ่งมา
ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้น้ำทางอ่ะ
ปล่อยไว้ก่อนใช่ไหม
ปล่อยมันอยู่แล้ว
ก็เห็นเม็ดปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยมันดันน้ำพุ่งพุ่งพุ่งเลย
ไอ้ บาย มายาลาบทางอ่ะ
แต่เนี่ยมันไหลลงไปมันโน่นหมดเลยมัน
รับไหมรับปริญสองตัว
ปนิน
ไม่รู้มีเปล่า
ไม่แน่ เออแล้วมันก็ยางก็ปล่อย ไอ้นี่ใหญ่ๆยังไม่เห็น
อืม
ตัวโลต้องโลงั้นเลย
เอาข้าวให้พ่อไง
มีปะ
ไม่มีอะไรเลย
มีไอ้ตัวนั้นตัวเดียวแหละ
ไอ้น้ำมันตื้นไง
ดินมันลอยไหลลงไปดิ แต่ไอ้แผ่นปูนโดนกบไปหมด
อืม
หัว ดินมันทับไปแล้ว
อันเนี้ย
แผ่นใหญ่ไม่ใช่แผ่นเล็ก
กันดิน
ตัวเดียวแหละ
ก็ทำเช้าทำเพล
ทำเช้า
ทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว ทำบุญใคร
เสร็จหรือเปล่าเพิ่งก็รีบมาแห่ โอ้โห ถึงจะขึ้นกันจังนะป่า
แต่มันอยู่นี่หมด ทั้งแอ่งหนามด้วย
ที่พ่อ